เย้โฮ welcome to ruksigaming นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Nakroth กันนะฮะ รอบนี้เราเล่นในมือถือนะครับ มันคงไม่พินาศเหมือนในคอมอย่างแน่นอนนะฮะ ก็มาดูว่า step มันจะพอได้หรือเปล่านะครับผม โอเคครับงั้นก็เจอกันในเกมแล้วกันนะครับ อ่ะเฮ้ยรู้สึกว่าฝั่งนู้นจะตึงนิดหน่อยนะ เพราะว่าเรามี Conqueror คือน้องลูกตาลอีกคนนึงนะฮะ แต่ฝั่งนู้นก็มี Demon สามนะครับผมก็มาดูกันว่า Nakroth เราจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะฮะ เย้โฮเริ่มแล้วนะฮะกับรอบนี้นะฮะผมแล้วก็ มาดูกันว่าเล่นในมือถือมันจะพินาศเหมือนในคอมเปล่า เริ่มจากการที่เราจะวิ่งไปตุ้ยตูด เอ้ยไปตุยบ้านมันแล้วกันนะฮะ <laughs> ไปตุ้ยตูดอะไรของกูเนี่ย โอเคครับค่อยมอบไปแล้วกันนะ ซุ่ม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  โอเคครับ เอาบูแทนเลยนะฮะ เพื่อไม่การเสียเวลานะผม มันเห็นเราแล้วนะฮะ ก็เลยไม่เอาดีกว่า นี่อ่ะคีออกด้วยอ่ะ รูนเรามีรูนคีนะฮะ ก็เลยอาจจะโชว์ศักยภาพได้บ้างเหมือนกัน แจ๊ะ ข้ามแบบ โอเค รู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะนะพอเล่นในมือถือแล้ว สเต็ปต้องมาแน่ๆนะฮะ อ่า ค่อยๆค่อยๆปับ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  แจ๊ะแจ๊ะ เช็คก่อน โอเคครับ ฝั่งนู้นจะตายแล้ว โอ้เรียบร้อยนะฮะ เข้ามาปาดได้อย่างสวยงามมากเลยดาบท้ายพอดี อ่า บัตเตอร์ฟลายมันไม่ได้เอาเลสเลยนี่ว่า แต่ช่างเหอะ เราเอาเลสก่อน แล้วเราจะวิ่งไปข้างล่างได้ต่อนะฮะ Nakroth มันเป็นตัวที่พิ้ว พิ้วมากๆ พิ้วสุดๆ พิ้วที่สุดในเกมนะครับ ความรำคาญนี่ระดับสิบดาวเลย ถ้ามีดาวให้อะนะ ไม่รู้มันจะพิ้วไปไหนเหมือนกัน เป็นตัวที่รองเท้าไม่ค่อยจำเป็นสำหรับมันเท่าไหร่อะฮะ ปับปับปับ ปับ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  ปับ เดียว อ้าวพุ่งผิดทาง คือว่าอาจจะพุ่งไปซ้ำเว้ย แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะตายเลยอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าโอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เนี่ย แล้วดูมันฟาร์มดีไวมากนะฮะ ฟันเต่าแป๊บเดียวอะ ถ้าเกิดเทียบตัวอื่นแบบฟันเป็นพักอะไรเงี้ย เราป้อมเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เลือดไม่เต็มนะฮะ เรายังไม่กล้าไปเอามังกรเหมือนกัน นิดเดียวนิดเดียว แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว เออ สวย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  แชะแชะเรียบร้อยนะฮะ ครับ มาเยอะจริง โอเค อยากได้มังกรอ่ะ แต่ว่าเลือดไม่พร้อมเลย ใจเย็นก่อนละกันนะครับ ยังไม่มีดูดเลือดเลยฮะ ฟันธรรมดาก่อน อืม เรียบร้อย ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่ง วิ่งมาเอาบู ปับ ปับ เนี่ยมันทำ damage ได้เร็วอะ เร็วมากๆเลยฮะ เน้นฟันธรรมดาอย่างเดียว จะ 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 เลือดจะเต็มละ แป๊บนึงนะ รู้สึกว่าตรงกลางจะมีเหลือง ไม่มี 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 เราคิดไปเอง อ่า พุ่งออกมา ฟับ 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 เรียบร้อยนะฮะ สวย สวย นั่นแหละ นั่นแหละ เอาให้หมด เอาให้หมด พุ่งไปต่อ ฟับ ฟับ อื้อหือ นี่มันไร้ค่าจะชัดเลยเนี่ยเกมนี้ โอ้โห พอเล่นในมือถือแล้วมันแตกต่างกับคอมเยอะเลยนะ สตรงสเต็ปอะไรเงี้ย แบบมันล่ากง่ายกว่าครับ เห็นปะ เวลาพุ่งมันดูธรรมชาติกว่าเยอะเลย หายหมดป่าเลยว่ะ ฝั่งนู้นก็ไปเหมือนกัน อ่า เลสมาแล้ว ปั๊บ ชับ ชับ นะข้างล่างนี่เหยื่อเราเลยเนี่ยตอนนี้คิซี่ เอาเยอะๆ เอาเยอะๆ เอาหนักๆ โอ้ย ฟับ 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 เรียบร้อยนะฮะ เกือบเสียชีวิต อุ้ยกดผิด skill อาจยังไม่คล่องมากนะ ถ้าเล่นบ่อยๆอ่ะคล่องแน่นอน มันทำ damage ได้รุนแรงแล้วก็ว่องไวมากนะฮะ ไอ้บัตเตอร์ฟลายซุ่มวะ เอาแล้วใส่กันอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยนะฮะ ฟัน โดดขึ้นฟ้า นั่นแหละ นั่นแหละ เรียบร้อย โอ้ย เสียวซีด กลัวตายนะฮะ ถอยก่อน เพราะว่าตายแน่ๆ ถ้าเลือดเหลือแค่นี้เรายังไปอยู่นะฮะ ต้องใจเย็นๆดีกว่า ปรับ ได้ป้อมด้วยฮะ มันเป็นตัวที่แบบว่าผิว ทำอะไรว่องไวมากนะ ทำ damage ก็ไว เคลียร์ creep ก็ไวมาก ข้อเสียก็น่าจะเป็นความเปราะของมันเลยฮะ มันก็เหมือนกับปกติของ assassin นะ ที่ร่างกายมันจะเปราะบางอะครับ ก็ไม่น่าผิดอะไรที่มันจะเปราะ แต่ว่า ความเหี้ยมันคือหนีเร็วมากนะฮะ ถ้าเทียบบัตเตอร์ฟลายแล้วก็บัตเตอร์ฟลายเป็นตัวที่ทำ damage ได้ไวกว่า หมายถึงแบบ teamfight อย่างเงี้ยจะทำได้ดีกว่านะฮะ แต่ว่า Nakroth อะถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแบบหืม โหดสัตว์โหดจริง โอเคครับหมอบก่อน อื้อหือเกือบตายเห็นปะ ล่าบัตเตอร์ฟลายมันดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหล อย่าเอาเหมือนกันนะ แต่ว่าเรื่องไม่พร้อม ได้เอามีอาร์มแล้ว ฟัน ปับปับอื้อหือรุนแรงแล้วเร็วมากนะฮะทำ damage ดูดิ โอ้โห ดันแป๊บเดียว ตีป้อมแตกและโคตรไวนะฮะ ฟึบ อือหือ นั่นไงเราใช้ตีทันนะฮะ skill มันก็เลยพลาด ออกมาก่อน เออ นิดเดียว นิดเดียว ต่อแค่นิดเดียวพอฮะ ฟึบ <coughs> ปับปับปับ ปับ พอ โอ้ย เสียวซีด จะตาย จะตาย บัตเตอร์ฟลายอ้อมหลังมานะครับ เมื่อกี้เห็นแบบ แม้ว่าดูดเลือดก่อน เดี๋ยวเสียชีวิตนะฮะ เหมือนฝั่งนู้นก็พยายามอยากจะได้เราเหมือนกันแหละตอนนี้ แล้วคอยหันมาดูดเลือดแทนไวๆนะฮะ เอ่อ ปึ๊บ สเต็ปออก มุรามาสะมาแล้ว ปับปับ ไปไหนต่อดี มังกรจะเกิดแล้ว อืม อ่า บัตเตอร์ฟลายเรายืนนิ่งเลย ฟอลาฟุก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  yes หมอบหมอบหมอบ เราเสียป้อมขวาไปแล้วนะฮะ อ้าว เสร็จอย่างนี้ step ออกมาก่อนนะฮะ หามุมฟัน ปรับ ปรับเรียบร้อย slow แจ๊ะ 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 ปรับ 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 โอ้โห ตาย มาลามซะ มาลามซะ อื้อหือ รอดนะฮะ โชคดีมีมูรามาสะอยู่นะ ไม่งั้นช็อตเมื่อกี้ตายไปแล้ว พูดจริง <laughs> โอ้ย กลัวไม่ติดดาบมากเลยเมื่อกี้ฮะ เข้าลึกไปนิดนึง ถ้าเกิดเล่นคล่องกว่านี้ เมื่อกี้น่าจะเก็บได้หมดนะฮะ แบบว่าเก็บได้หมดแบบจริงจังเลย แต่เพราะว่าเราอาจจะยังเล่นไม่คล่องนะครับ ผมก็เลยเก็บหมดไม่ได้นะฮะ พยายามและ โอ้โห ช็อตเมื่อกี้แบบว่า ถ้าได้อะสวยแน่นอน แต่ว่านะ ก็ทำไม่ได้ <laughs> ก็ได้แค่พูดอย่างเดียวแหละครับ โอเค แต่ว่าเท่าที่เล่นมานะฮะ หลังจากที่เรามีฉายา นักคำ นักคำเมาส์ใน ในคอมไปนะฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นเยอะแล้ว ถ้าเกิดเล่นในมือถือนะ แหม ปับ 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 เนี่ยดูมันพุ่งได้นี่ฮะ โอ้โห แล้วดูมันคีรุนแรงมาก แต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นสูตรไหนกันเหมือนกันนะ ที่แบบว่าเอาไอ้ของคนเดียวได้สบายอะไรเงี้ย น่าจะเป็นที่รูนปะ เพราะว่าพี่เล่นพี่ก็เหมือนดูเมื่อกี้เสียเลือดเยอะมากนะ อาจจะเอาของคนเดียวไม่ไหวก็ได้นะฮะ ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในประสิทธิภาพของตัวเองสักเท่าไหร่นักนะฮะ ครับ แต่ว่าเรื่อง damage นี่บอกเลยครับว่า รุนแรงมากฮะ ทำได้ไว ไวมากๆเลย ป่าไว้ก่อน เออ ดูคีอะ ดูคีอะ ปับ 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 อือหือ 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 โห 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 คนเดียววะเนี่ย ปับ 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 อือ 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 มุรามาสะ มีมุรามาสะ ฮาวมาตะ เออ จะเอาสี่ศพนี่เอาไม่ได้จริงๆนะ เสียดาย เอ้ย จะเอาห้าศพอะ เอาไม่ได้อะ คือว่าเมื่อกี้มันก็แบบแย่แล้วไงฮะ เนี่ย เอ็ม วี พี ด้วยว่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ สำหรับ Nakroth เฮียนะฮะ ก็พอมาเล่นในมือถือแล้วบอกเลยว่า ความโหดก็เพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ได้ quadra kill ด้วย แหลมแหลมน่าจะเป็นช็อตสุดท้าย โอ้โห เจ็ดแถบเลยอะ เก็บหมดเลย ทั้งรับความเสียหายอะไรต่างๆก็ตามฮะ อี ที ซี นะครับผม โอเคฮะ ก็ มาลอง Nakroth ในมือถือแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ เล่นสนุกขึ้นเยอะเลย หากเทียบกับเมื่อกี้นะฮะ ออกของอันนี้นะ แต่เขาแนะนำให้ออกดูดเลือดใหญ่แทนอะ แต่ว่าพี่มองนี้เพราะว่ามันได้ ไอ้หลาย status ดี ได้เลือดได้เจาะเกราะด้วยนะฮะ โอเคครับ งั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะฮะ เพื่อนโทรมาพอดีเลย รักนะฮะ หากถามว่ารักไหม ให้บอกว่ารักสิ